สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆ จากทางราชการ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นภาพเหตุการณ์วาตภัยอุทกภัย พายุฤดูร้อนที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับ เมื่อวานนี้ 5 พฤษภาคม 2564 ได้เกิดเหตุการณ์วาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มสวนทุเรียนภูเขาไฟที่บริเวณอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ในหลายสวนที่ผ่านมานะครับ โดยมีผู้โพสต์ Facebook เป็นจำนวนมากนะครับ ดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวจากทางบ้านนะครับ ภาพเหตุการณ์ต่อไป เมื่อคืนนี้ 22:38 นาทีได้เกิดเหตุวาตภัยพายุร้อนพัดถล่มต้นไม้หักโค่นขวางถนน แขวงทางหลวงศรีสะเกษที่ 2 ถนนสายศรีสะเกษกันทรลักษ์โดยนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ได้ขนย้ายต้นไม้ออกจากเส้นทางการจราจรได้ และรถสามารถสัญจรได้ตามปกติ ขอบคุณภาพข่าวจากแจ้งข่าวศรีสะเกษ และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้ได้เกิดเหตุการณ์วาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 ตำบลกันทรารม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษโดยบ้านเรือนประชาชนจำนวน 20 กว่าหลังคาเรือน ได้รับความเสียหาย บางหลังนะครับเสียหายทั้งหลัง บางหลังเสียหายบางส่วน ต้นไม้หักโค่น สังกะสีปลิวว่อน ดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวจากแอดบรรจบแสงเลื่อม และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะคะเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกาได้เกิดเหตุวาตภัยพายุร้อนพัดถล่มลูกเห็บตกฝนตกหนัก ส่งผลให้นะครับเสาไฟฟ้าริมถนนทางหลวงรังสิตนครนายกทางหลวงหมายเลข 305 บริเวณปั๊มปตท.บางอ้อก่อนถึงวัดทวีพูนรังสรรค์หมู่ที่ 10 ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาล้มจำนวน 112 ต้นระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตรเบื้องต้นมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจำนวน 1 หลังรถยนต์จำนวน 7 คัน ในขณะที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าดำเนินการซ่อมแซมและเก็บกู้ขณะเดียวกันนายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้สั่งการให้อำเภอเจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลในพื้นที่ดำเนินการและสำรวจความเสียหายและช่วยเหลือผู้ประสบเหตุต่อไปขอบคุณภาพข่าวจากป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนครนายก และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับเมื่อวานนี้ 5 พฤษภาคม 2564 ในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มต้นไม้หักโค่นทับบ้านเรือนเสียหายหลังคาปลิวว่อน บางหลังเสียหายทั้งหลังบางหลังเสียหายบางส่วนป้ายโฆษณาหักโค่นดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับขอบคุณภาพข่าวจากคุณก้องเกียรติภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ ในวันนี้นะครับได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ โดยนะครับภาพความเสียหายดังที่โชว์อยู่ในขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวจากโรงรับจำนำสยาม และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับเมื่อคืนนี้ได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บริเวณบ้านหนองตาดอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์โดยนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ลมพายุได้หอบเอาหลังคาเรือนของชาวบ้านออกทั้งหลังในบางพื้นที่ออกบางส่วนนะครับ ต้นไม้หักโค่นฝนตกหนัก ดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับขอบคุณภาพข่าวจากคุณสมแมนซึมรำภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับเป็นคลิปภาพก่อนที่พายุฝนจะกระหน่ำ ที่บริเวณถนนสาย 345 ตัดถนนราชพฤกษ์นะครับ ดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้ขอบคุณภาพข่าวจากคุณสิทธิชัยพรหมยารัตน์และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับเมื่อวานนี้ 5 พฤษภาคม 2564 ได้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยได้เกิดฝนตกหนักนะครับที่บริเวณบ่อแก้วอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ ได้เกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพายุพัดกระหน่ำต้นไม้หักโค่นขวางทางจราจรลมพายุพัดหอบเอาหลังคาเรือนของชาวบ้านพังเสียหายขอบคุณภาพข่าวจากเพจข่าวสารบ้านเฮา และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับในวันนี้ 6 พฤษภาคม 2564 ได้เกิดเหตุลมพายุพัดกระหน่ำในบริเวณทะเล300ยอดคลื่นสูงประมาณ 5 เมตรพัดเรือประมงพื้นบ้านที่กำลังกลับเข้าสู่ฝั่ง ทำให้เรือล่มนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน1ราย จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะเวลาประมาณ 3:30 น.ได้เกิดเหตุพายุฝนลมกระโชกแรงในทะเลนะครับโดยคลื่นสูงประมาณ 5 เมตรโดยนายบุญธรรมได้เล่าเอาไว้ว่าตนกับภรรยาจะนำเรือเข้าสู่ฝั่งขณะเรือวิ่งเข้ามาถึงช่องเกาะนมสาวก็พอดีนะคะมีอวนของชาวบ้านที่วางไว้มีติดใบพัดเรือ จนทำให้เครื่องยนต์เรือดับ ในขณะนั้น ก็ถูกคลื่นสูงพัดเอาเรือล่มนะครับภรรยาที่นั่งมาด้วยจมไปอยู่ในใต้ท้องเรือขึ้นมาไม่ได้นะครับส่วนตนรอดออกมาได้และกอดตัวเรือลอยคออยู่กลางทะเล ซึ่งในขณะนั้นตนก็พยายามเคาะตัวเรือ เพื่อถามว่าภรรยายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ภรรยาก็ยังเคาะตอบตลอดนานเกือบ2 ชั่วโมง ที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตตอนที่ลากเรือเข้าฝั่ง น้ำคงเข้าไปแทนที่อากาศที่อยู่ใต้ท้องเรือทำให้ภรรยาไม่มีอากาศหายใจ โดยเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยเมธี จึงได้นำร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาล300 ยอดเพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต ก่อนนำร่างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป แอดมินก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยนะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากคุณสมบัติลิมปาจิรวงศ์และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ ได้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่บริเวณบ้านป่าเหวหมู่ 3 ตำบลบ้านขอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง โดยนะครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ได้เกิดฝนตกหนักนานหลายชั่วโมงในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ 5 พฤษภาคม 2564 นะครับ ดังในคลิปภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวจากลำปางชาแนลข่าวลำปางชาแนล
น้ำป่ามาแรงครับวันนี้
และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ
หนีก่อนนะครับ
ได้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่บริเวณบ้านหนองมะล้อ ตำบลแม่ลาน อำเภอลี้จังหวัดลำพูน
ข้ามแทบไม่ได้นะครับ
ดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ
อันตรายครับไปก่อนครับ
ขอบคุณภาพข่าวจากคุณการการตะพล
วันนี้ก็มาครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับบางช่วงบางตอนของคลิปที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับ ในหลายเหตุการณ์
น้ำเย็นมากครับน้ำป่าครับ
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้นนะครับในเมื่อวานนี้ต่อเนื่องจนถึงวันนี้นะครับผม
พังครับเละ เละเทะ โอ้ โอ้ไม่ใช่ละ แป๊บเปิบปล่อยหมูนี่ โอ้ ตะกี้ไม่ใช่มายี่นะ โอ้โหติดเกาะครับโอ้โหติดเกาะครับ ติดเกาะ เป็นไงสถานการณ์ตอนนี้โครงการ ยับ โอ้ขนาดทางเข้ามานะครับตอนนี้ครับเละครับ น้ำป่ามาแรงแล้วครับ แล้วก็ ลำห้วยที่หลังโครงการนะครับ พังเละครับ ที่หลังโครงการก็แรงอย่างนี้เลยครับท่วมหมด อันนี้ก็ข้ามไม่ได้นะครับ เละเทะครับ พังยับ อันนี้ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งสะพานนะครับ ทุ่งดงนะครับ VVT นะครับ ทางข้ามตอนนี้ เละครับน้ำป่ามา ไลฟ์ฉุกเฉินนะครับผม ไลฟ์ฉุกเฉินครับ แต่ปลอดภัยทุกคนนะครับผมปลอดภัยทุกคน แต่น้ำมาแรงนะครับ น้ำโคตรเย็นครับ โอ้
เป็นไงบ้างครับนักสืบ
โอ้โหเละครับเละ เละหมดครับ
ในรอบกี่ปีครับ
โอ้5 ปีครับเนี่ยเกิดมาเพิ่งเคยเจอนะครับนี่
ครับอันนี้ในฐานะที่เป็นนักสืบประจำหมู่บ้านเด็กของที่นี่ อันนี้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ
ครับประวัติศาสตร์ครับเนี่ย
ครับ
ขนาดทางข้ามยังไม่ไหวเลย
ผมไม่กล้าเดินไปเลย ยับ
ยับ ไอ้ตรงขอบนี่มันเป็นขอบกั้นน้ำนะครับ มันทะลุขอบกั้นน้ำข้ามมาเลยนะครับ แล้วก็ข้างหน้านี่มันเป็นลำห้วยนะครับลึก3 เมตรนะครับ 3 ถึง 4 เมตรนะครับลำห้วยตรงนี้แล้วก็น้ำมันข้าม ไอ้คอปูนกั้นน้ำนะครับ ไอ้ตรงนี้ พังหมดนะครับสะพานมันข้ามสะพานเลยนะครับ โอ้ ยัง โอ้จะไปได้ไหน โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ ตรงนู้นนี่ น้ำหมดเลยนะครับ อันนี้ลีนะครับแม่ลานหนองมะล้อนะครับผม ได้ อุ้ยอุ้ย พอไปได้ อุตุมันข้ามได้แค่เดี๋ยวแกบัดเดี๋ยวมันเฮงอะ ถ้ามันข้ามมาได้ก็ลอยแก อันนี้ครับเสียหายเยอะนะครับต้นลำไยนะครับผม อำเภอลีนะครับแม่ลานนะครับผม หนองมะล้อครับ ลำไยเสียหายกันเยอะเลยนะครับผม เละหมดเลยนะครับ ขนาดนี้ยังข้ามมานะครับ ไอโซนนี้นะครับมันเป็นลำห้วยนะครับ ไอตรงนี้มันเป็น ไอ คันกั้นน้ำนะครับ มันเหลืออีกไม่ถึง เมตรนะครับ50 เซนมันจะข้ามมาละตรง ข้างหน้านี้เป็นลำห้วยนะครับลึกประมาณ4 เมตร แต่น้ำมันข้ามมาเลยนะครับ แล้วก็ลำไยข้างหน้านี่ก็ล้มหมดนะฮะต้นใหญ่ เสียหายเยอะครับหลายล้านครับ ประเมินค่านี่หลายล้านครับ ความเสียหายนะครับ ตรงนี้ก็ ลำไยโซนข้างหน้านี่ก็ล้มหมดนะครับ อันนี้ ผู้จัดการ VVT ว่าไงครับเศร้า ในโครงการ
อะไรนะครับ ในใจเศร้าครับแต่ว่ายิ้มสู้ครับ
เยี่ยมสู้
พูดได้คำเดียวยับครับ
ยับ
ดูแรงน้ำ
ไฟดับ หยัง ไอ้หยัง อย่าไปหยัง
ติวข้ามบอลมันจะเอาบอลได้
อ๋อไปไว้ดู ถ้าเตียวข้ามไปได้ ไอ้รอแล้วเพ่งก็นะ ไปละข้ามไปก่อน ส่วนเฮาในกา ไปละไปละกลับกลับกลับ กลับครับ โอ้
ยับ
ยับ พังเลยยับ น้ำข้ามมาเลยครับ
กับฐานเรา
ครับฐาน ไปแล้วครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ